อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินกลับมา ประเทศไทย แล้วก็มาฟาดงวงฟาดงวงฟาดงาง ฟาดงวงฟาดงา กับนักข่าว ก็แสดงว่าตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการนอบน้อมถ่อมตน เวลาโค้งก็โค้งแทบจะติดพื้น มันโค้งมากเกินไปหรือเปล่าวะมันไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ โค้งแบบ นอบน้อมเสียอะไรแล้วตอนนี้รัฐมนตรีคนอื่นก็โค้งแบบนี้เหมือนกันนะ มันเป็นลัทธิเอาอย่าง ดูแล้วมันไม่ได้สวยงามเลยครับอะไรก็ตามนะที่มันเกินเลยไปมันไม่ใช่หรอก แล้วปรากฏว่าธาตุแท้ของนายกก็ออกมาแล้ว ดุนักข่าว ยิ่งกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นคือตัวตนของเขานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ว่านะจะดุนักข่าวจะโมโหนักข่าว ไม่ว่ากันหรอกแต่ควรจะเป็นตัวตนของตัวเอง อย่าแบบว่าเป็นมนุษย์สองซิม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเราเป็นผู้นำประเทศแล้วเนาะ เราเป็นนายกรัฐมนตรี จะดุหรือไม่ดุมันก็เรื่องของแต่ละบุคคล จะเอาจริงเอาจังหรือยังไงก็เรื่องของบุคคลแต่นักข่าว ก็ เป็นจำเลยทุกครั้งไป ก็กรณีที่ เขาจับประเด็นกันว่านายกเศรษฐา จะแต่งตั้ง คุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษา ก็มีนักข่าวไปถาม ว่าถ้าเกิดว่าคุณทักษิณนี่ได้ออกมาสู่โลกภายนอกจริงๆได้การรับการพักโทษอะไรนี้ มีความเห็นยังไง ข่าวมันออกก็เป็นว่า นายกเศรษฐาจะแต่งตั้งให้ คุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา และข่าวมันก็แพร่สะพัดไปโอ้เยอะแยะมากมายเลยแต่บอกว่ากระแสมัน ไม่ได้ตีกลับนะ กระแสมันดีด้วยนะ ประธานวุฒิสภา คุณพรเพชรก็บอกว่าไม่เห็นได้เสียหายอะไรเลย ก็คุณทักษิณก็เป็นคนมีความรู้อ่ะใช่ไหมก็บอกแล้วหลายต่อหลายคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับการเป็นที่ปรึกษา คือเป็นที่ปรึกษาเราจะปรึกษาไม่ปรึกษาก็ไม่เป็นไรนะแต่ข่าวมันออกไปอย่างนั้นเป็นแบบจะแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษาอะไรทำนองนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ นายกเศรษฐาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่ คือ ผู้ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดอ่ะ มีคำถามคำนี้จริงแต่นายกเศรษฐาก็บอกว่าเขาก็จะปรึกษาไงถ้าท่านได้พักโทษออกมาก็จะปรึกษาและท่านก็ไปปรึกษาทุกคนแหละ ท่านก็บอกว่าอดีตนายกอนันต์ปัญญาชุนท่านก็ไป อดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ท่านก็ไป แล้วท่านก็ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่เกษียณไปแล้ว ก็เพื่อจะหาความรู้ กรณีของ คุณทักษิณก็เช่นกัน แล้วแกก็บอกว่าผู้ปกครองว่าจะแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาก็เหมือนว่าเอ้ยท่านอยู่สูงเกินไปนะจะลงมาเป็นที่ปรึกษาให้เหรออะไรทำนองนี้ นะ ก็มันก็มาชี้แจงก็หมดแล้วแล้วต้องไปดูนักข่าวเลยวะ ไปดูทำไมวะ นักข่าวก็ถามก็จี้ประเด็นก็จี้ประเด็นก็ดีก็จี้มาแล้วก็ตอบไปจี้มาแล้วก็ตอบไปมันต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะ โอเคการทำงานมันเหนื่อย มันเครียดก็ไม่เห็นไม่ต้องทำงานเยอะแยะมากมายเลยนะก็ทำงาน ก็พอดีพอดีก็ได้เปล่าวะ ไม่ต้องไปทำงาน24 ชั่วโมงหรอกอายุก็มากแล้วจะ60แล้ว มันทำงานหนักเดี๋ยวมันก็นอกก็ทำงานตามสเต็ปไปไม่ต้องรีบร้อนหรอก และการทำงานของนายกรัฐมนตรีจริงมันไม่เกี่ยวกับการไปเปิดงานนะ ผมว่า นโยบายของนายกคนนี้นะครับแล้วก็รัฐบาลชุดนี้นะผมว่าเลิกไปเปิดงานกันเถอะ ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือเป็นรัฐมนตรี มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกครับที่ไปเปิดงานเนี่ยนี่ไปเปิดงาน กันเต็มไปหมดเลยทุกกระทรวงเลย แล้วงานที่ตัวเองไปเปิดตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ เพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีได้ไม่กี่วันเองงานข้าราชการประจำก็ทำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นโครงการเป็นแนวคิด ของ รัฐมนตรีคนที่แล้วเขาคิดไว้ก่อนแล้วข้าราชการประจำก็ปรึกษาหารือก็เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็พอดีเขาก็ทำไว้ก่อนแล้ว แล้วพอมาก็ไปเป็นประธานเปิดงานก็ไม่ต้องเปิดก็ได้เปล่าวะ ก็ให้ปลัดกระทรวงไปเปิดมาการไปเปิดงานนะไม่พูดถึงนายกนะเอาพูดถึงรัฐมนตรี รัฐมนตรีจะไปเปิดงานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งสมมติไปเปิดงาน ที่จังหวัดเชียงใหม่ จะงานอะไรก็ได้จะพาณิชย์จะ เกษตรจะอะไรก็ได้ไปเปิดงานปรากฏว่ายังไงรู้ป่ะครับ ข้าราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นแม่งาน ก็ต้องจัดแจงโอ้โหจัดสถานที่ ทำให้ดีโต๊ะเก้าอี้ยังไงมันยังไงเครื่องเสียงต้องยังไงอะไรปุ๊บและอธิบดีนะไปล่วงหน้านะ คือข้าการไปทำเสร็จแล้วหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดทำแล้วอธิบดีหรือรองอธิบดีรองอธิบดีรองอธิบดีบางทีอธิบดีสั่งรองไปก่อน ไปล่วงหน้า ไปล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ เพื่อไปดูซิว่า ผักชีมันโรยหน้าได้เนียนไหม นึกออกปะ เสร็จปุ๊บหัวหน้าส่วนเขาจับไปแล้ว รองอธิบดีไปก็ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ เสร็จปุ๊บก่อนวันงานอธิบดีมา แม่งเปลี่ยนอีก เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนอะไรขยับโต๊ะตรงนี้ขยับโต๊ะตรงนี้เปลี่ยนแม่งอีก นี่เสียบุคลากรไปเท่าไหร่ละ อ่ะ อันนี้ไม่พูดถึงปลัดกระทรวงนะ แล้วก็งานก็แค่ไปเปิดอ่ะ เปิดเสร็จพูดพูดพูดหาเสียง ตบมือเกณฑ์คนมาฟัง จบแล้วก็จบเลยแล้วมันก็ไม่ได้ไปต่ออะไรเลยก็จบแล้วเป็นข่าวละก็เป็นหนึ่งผลงานของรัฐมนตรีคนนั้น แล้วประเทศชาติได้อะไรวะ แล้วไปเปิดเดี๋ยวเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นเปิดนี่ประเทศชาติคือรัฐมนตรี หรือนายกรัฐมนตรีควรที่อยู่ในที่ตั้ง อยู่ในทำเนียบนั่งคิด นโยบายคิดโครงการคิดอะไร เรียกปลัดกระทรวงมาอธิบดีเข้ามาผู้เกี่ยวข้องเข้ามาประชุมกันเรื่องนี้มันเป็นยังไงวะ อย่างนี้อย่างนี้คุณเสนอยังไง ฝ่ายข้าราชการประจำก็เสนอมาคุณจะขับเคลื่อนตรงนี้ยังไง แล้วประชาชนได้ประโยชน์ยังไง ถ้าเป็นเกษตรกรได้ประโยชน์ยังไง SME ได้ประโยชน์ยังไงถ้าเป็นพาณิชย์อะไรตรงนี้ก็มานั่งคิดคิดคิด และนายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้ตัดสินใจกรณีเดียวกัน รัฐมนตรีเหมือนกันก็นั่งหัวโต๊ะดูแลกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ก็มานั่งคิดแล้วก็มาทำมันดีกว่าต้องไปเปิดงานนู้นเปิดงานนี้เปล่าวะ ไปเปิดงานมันก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้อะไรจริงได้แค่ภาพออกมานะ พอนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีก็ไปกอดคนนู้นไปจับมือคนนี้ไปเซลฟี่คนนู้นไปก็จบไปก็เสียเวลาไป มันก็เลยทำให้เหน็ดเหนื่อยไงยกกลับมาถึงนายกมันก็ทำให้เหนื่อยไง เหนื่อยมากๆเพราะนี่ตั้งแต่เป็นนายกไม่กี่วันไปครบทั้ง4ภาคแล้ว คุยแม้กระทั่ง มอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ต้องคุยมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เรียก ไอ้คนที่ดูแลมา กทม ไม่ต้องผู้ว่าเลยนะบางทีผู้ว่าก็ไม่รู้เรื่องหรอกไอ้คนที่ดูแลมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะเพราะว่ารับจ้างมันเกี่ยวกับฟุตบาทด้วยไง ตำรวจจราจรก็เรียก มาถามแล้วปัญหามันเป็นยังไงวะ มันยังไงมาหรือถ้าอยากรู้ปัญหาจริงๆ ก็จ้างเด็กมา เด็กนักเรียนหรือเด็กอะไรก็ได้จ้างมาวันละ300 500ก็ให้มันไป ให้มันไปลงพื้นที่จริงๆไปนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างจริงๆไป มีประสบการณ์จริงว่ามันแย่งลูกค้ากันยังไงให้เด็กมันโทรหาแก๊ปมาพอแก๊ปมา ปุ๊บ วินมอเตอร์ไซค์ว่าไงทะเลาะกันไงก็หาข้อมูลพวกนี้ แล้วนายกก็คิดแก้ปัญหาจริงๆมันเรื่องนี้ไม่ต้องถึงนายกหรอกครับ เรื่องนี้มันเป็นแค่ผู้ว่ากทม แค่ตำรวจจราจรก็จบแล้วมันไม่ต้องถึงนายกครับนายกคงไปทำทุกเรื่องไม่ได้หรอกเนาะ ใช่ป่ะ แกก็แค่คิดเท่านั้นเองแล้วก็วางระบบวางระเบียบก็เท่านั้นเองและนายกก็ไม่สามารถรู้ระบบระเบียบคนที่รู้ก็มี ผู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละ อาจารย์มหาวิทยาลัยที่เขาทำวิจัยเยอะแยะมากมายไปหมดเลย อ่ะ และไอ้ผู้ที่ปฏิบัติงานจริงๆนะครับ งานมันถึงจะเดินนะอันนี้เฮ้ยผมเป็นใครวะไปสอนนายกรัฐมนตรี คือจริงมันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ น่าจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ปรับใหม่ ไอ้ไปเปิดงานเปิดงานเปิดงานเนี่ยอย่างผู้ว่าราชการก็วันๆก็เปิดงานเปิดงานพาณิชย์จังหวัดเปิดงานเกษตรจังหวัดเปิดงานสหกรณ์จังหวัดเปิดงาน ภาคเอกชนจัดงานหอการค้า สภาอุตสาหกรรม สภาพันธ์ท่องเที่ยวสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเปิดงาน ก็ไป ก็ไปนั่งโซฟานั่ง ก็รอกล่าวรายงานเสร็จก็ขึ้นไปเปิดงานเปิดงานเสร็จก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จ ก็เดินดูงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปรากฏว่า ก็ไม่เห็นได้อะไรเลย ผู้ว่าไปเปิดงานไม่ใช่ว่าคน หลังจากผู้ว่าเปิดงานเสร็จ คนจะแห่ไปงานแบบถล่มทลายก็ไม่หรอกครับเปิดงานก็คือเปิดกันเองถ่ายรูปกันเอง แล้วก็มีศักดินาด้วยนะ ต้องให้พวกบิ๊กระดับจังหวัดนะ ขึ้นไปยืนถ่ายรูปอ่ะ ไม่ได้ไอ้คนธรรมดาไม่ได้หรอกนะ ไม่ขึ้นเวทีหรอกเขาไม่เรียกขึ้นหรอก เป็นชุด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 ทำนองนี้ผมเห็นแล้วผมขำทุกทีเลย นะที่บอกนะผมทำมาก่อนแล้วทั้งนั้นแหละผมเป็นแบบนั้นมาก่อนนั่นแหละแล้วผมก็ตื่นเต้นแบบนั้นมาก่อนแล้วผมก็ชอบใจได้ขึ้นไปบนเวทีรู้สึกมันเท่รู้สึกว่าเป็นบุคคลสำคัญเว้ยของจังหวัดเว้ยโอ้โหกูได้ยืนบนเวทีเว้ยกูได้ยืนข้างผู้ว่าเว้ยมันโคตรเท่เลยแต่ปรากฏว่า ผมเท่มาหลายปีนะ แต่ไม่มีจะแดก ผม มันไม่ได้ทำอะไรเข้าใจปะมันเท่ ถ้าเราเป็นพวก18มงกุฎอย่างเงี้ยเท่แล้วมีแดกไงไปแอบอ้างว่าเราซี้กับผู้ว่าเราซี้กับคนอื่นก็ได้ ก็เนี่ยมันก็น่าจะเปลี่ยนผมถึงอยากให้ ที่ผมไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลนะ เพราะผมเลือกพรรคเพื่อไทยและผมเลือกพรรคเสรีรวมไทย แต่ผมอยากให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลไง จะได้รู้ว่ามันเปลี่ยนยังไง ใช่ป่ะเพราะคุยโม้คุยอะไรไปมันก็คุยได้แต่มันยังไม่เป็นรัฐบาลนะยังไม่ได้เป็นนายกไง นึกออกป่ะมันก็เลยไม่รู้อะว่าเปลี่ยนจริงหรือเปลี่ยนปลอม ผมก็อยากให้เขาเป็นปีเดียวเราก็รู้แหละ นะ ตอนนี้ก็พอมาเป็นนายกเศรษฐาเป็นก็เหมือนอีหลอบเดิม อีหลอบเก่า ก็เปลี่ยนเฉพาะพลเอก ประยุทธ์มาเป็นคุณเศรษฐาซึ่งดูแล้วจะนอบน้อมถ่อมตัวมากกว่าพลเอกประยุทธ์แต่ปรากฏว่าตอนนี้นะ หลายคนคิดถึงพลเอกประยุทธ์ จริง ที่พลเอกประยุทธ์ตะคอกตะคอกอะนะนักข่าวไม่มีใครเกลียดเลย ไม่เห็นมีใครเกลียดพลเอกประยุทธ์เลย นะที่ เห็นตะคอกด่านู่นด่านี่ไม่มีใครเกลียดเลยพออยู่กันไปอยู่กันมาก็เหมือนกันเพื่อนเล่นกันไปเลยจริงนะมีแซวเซลอะไรกันไปเลยแต่นายกเศรษฐานี่มาดีอะ มาแบบสุภาพเรียบร้อยอะ ไอ้ครั้งที่ โมโหไอ้ปากกาไม่มีหมึกอะจริงๆท่านก็เป็นนายกนะ ท่านก็ควรจะซื้อปากกาส่วนตัวของตัวเองเนาะ ใช่ไหมด้ามละกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็น่าจะได้นะเพราะท่านรวยด้วย นะก็ควรจะมีปากกาของตัวเอง ไม่ควรที่จะไปปากกาไอ้ตามงาน เพราะปากกาตามงานเนี่ยมันก็ซื้อเหมาเหมาเหมามาไงมันไม่ได้ซื้อมาให้นายกอ่ะมันซื้อมาหมดเลยก็ใช้ใช้ไปไปถึงนายกหมึกไม่ออกเนี่ย หรอปะแทนที่ ท่านจะโมโหท่านต้องเรียกรัฐมนตรีพาณิชย์มา พาณิชย์เปล่าวะหรือรัฐมนตรีอุตสาหกรรมมา แล้วก็บอกให้ไปจัดแจงไอ้เจ้าของโรงงานที่ทำปากกาเนี่ยเพราะมันทำปากกาไม่ได้คุณภาพ นะต้องเล่นงานโรงงานนี้ไปโอ้จะดีกว่าใช่ไหม เล่นไกลๆต่อไปอ่ะ ภาพที่ออกมา ไม่กี่วันนี้ก็เป็นติดลบเลยนะผมจะบอกให้นะ คุณเศรษฐาทวีสินคุณติดลบเลยนะ คนเขาก็เรียกร้องหา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็เรียกหาคุณพิธา เพราะคุณพิธาก็ยังไม่มีการแสดงอาการแบบนี้กับนักข่าวนะ นักข่าวก็เหมือนกับกระโถนท้องพระโรง ใครเป็นใหญ่เป็นโตก็สามารถเหยียบย่ำได้เหรอวะ ถามไม่ตรงคำตอบก็โมโหได้หรือวะ โอเควันนี้ก็ อยากพูด ถึงนายกคนที่30ซึ่งเป็นความหวังของพวกเรา นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็เลย ไลฟ์ในสถานที่ปกติผมจะไลฟ์กลางแจ้ง แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไปขึ้นศาลอาญาธนนะครับ จะต้องไปประกันตัวด้วย สู้คดีของนักร้องวัดสิงห์ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะ ก็อยากนำเสนอ สำหรับท่านที่มีปัญหา เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินครอบครัวคนรัก มันมีปัญหาไม่สุดสักทีไม่ประสบความสำเร็จสักทีจะสุดไม่สุดจะสุดไม่สุดมันติดขัด ไม่ลงตัวสักที ก็มาหนังสือผมนะ หนังสือชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนมา ทุ่มสุดตัว สายมูที่ผมมีประสบการณ์ลงไปในหนังสือเล่มนี้นะขายเล่มละ290 บาท ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์กับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามจนจบ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อสินค้าผมด้วยนะครับที่โฆษณาแวบไปแวบมาอยู่ตรงนี้ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน